สวัสดีครับอ่าวันนี้เราจะมาเล่น
เอ้ยลืมเปลี่ยน
Minecraft กัน
เปลี่ยนโหมดกัน
เดี๋ยว วันนี้เรามีพิธีกรรับเชิญคุณโกโก้นะครับ คุณโกโก้ขอเสียงหนะครับ
ครับ
อ่า นี้เราจะมารีวิวบ้านเรากันนะฮะ อันนี้เป็นคลิปพิเศษนะครับ เป็นคลิปนอกเหนือออกมาจากเอาชีวิตรอดของผมที่ทำแยกมาอีกทีนะจ๊ะ
มาแล้ว
มาแล้วนะครับ เดี๋ยวนะไม่ขึ้นเลย อ่า เจอแล้ว โย่ สวัสดีครับเฮียโอ้โหต้อนรับกันดีจัง ต้อนรับกันดีจัง ต้อนรับกันดีจัง เร็วเร็วปิดปิดปิดประตูปิดประตู
เข้าบ้าน ลงมา
อันนี้เป็นล็อบบี้นะครับเอ้า
เอา
มาเลยพาชมนะครับ พอเข้ามาข้างในนะฮะอุ้ย
อย่าอยู่ใกล้ประตูนะครับเดี๋ยวมันระเบิดใส่
เออ นี่คือล็อบบี้นะครับโอเคเอ้ยกระจกแตกโอ้ไม่แตก
พนักงานเนี่ย
เนี่ยพนักงานสวัสดีครับมีห้องว่างไหมครับ
มีครับ
แม่ผมขอเช็คอินห้องตัวเองครับ
เออ
ครับครับ
อยู่ชั้นสามนะครับห้องคุณ
ครับ
ในชั้นสองนะครับ
โอเคครับ ดูเนี่ยข้างใน
นี่ครับห้องนี้ก็นะห้องแรกครับ
ห้องแรกห้องใครไม่มีชื่อนะครับ อะไรนี่บวกบวกนี่ห้องน้องผมนะครับค่อนข้างจะทำง่ายๆฮะไปห้องต่อไปกันเลย
เอา
อ้าวอันนี้ห้องอะไรห้องอาหารนะครับคลังอาหารเย่กินกินกินโยห้องต่อไปเลยฉันมาที่ชั้นสอง book room ตาตามชื่อเลยครับ book room ไปเออเอา
อืม
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งฮะอ้าว C room C C C ช่างแต่ห้องแซดห้องผมนะครับ นี่เข้ามาข้างใน โอ้ค่อนข้างจะง่ายๆนะฮะมีวิวข้างนอกนะครับค่อนข้างจะสวยงาม ตัวทำงานนะครับไปห้องต่อไปกันเลย นี่ห้องห้องว่างครับ
ไม่มีเจ้าของ
เป็นห้องให้เช่าครับ ห้องปล่อยให้เช่าครับ สนใจเช่าได้นะครับอ่าคืนละ คืนละหนึ่งไอรอนนะครับ ไม่แพงมากคืนละหนึ่งไอรอน นี่คือห้องประชุมครับ ห้องประชุมนะฮะ ไปห้องต่อไปกันเลยนี่ห้องคุณ นี่ห้องคุณโกโก้โกโก้ภาพหาย
<laughs> มันหายมันไม่ได้ใส่
นี่ห้องโกโก้นะครับนี่คืออะไรครับ
ลำโพง
สนุกและสนุกไปไปต่อเลยนำนำนำ หมดแล้วไหมรู้สึก
อืมยังมีดาดฟ้า
โก้มันไปดาดฟ้านะครับ อ่าประตูก็ค่อนข้างจะรู้ละ นี่ ในคือห้องแต่ละห้องนะมีห้องผม นี่ห้องประชุมนะครับ นี่ห้องคุณโกโก้นะฮะโกโก้คุงนะ ข้างล่างเป็นวิวอย่างที่เห็นนะครับ แมงมุมมันเดินเล่นข้างบนอยู่ได้ มาเราไปรีวิวบ้านอีกหลังหนึ่งกันเลย
อันตรายนะ
เดี๋ยวถ้าโกปิดประตูด้วยนะ
เก็บสัมภาระก่อนนะเดี๋ยวตายมี creeper
เอาเดี๋ยวลงมาล็อบบี้แล้ว สาเหตุที่เราทำประตูได้หลายชั้นนี้ว่าเราต้องต้องการอิงโรงแรมนะครับ ว้ายไป ตาบ้านตาบ้า
ตายไป
ยังมันยังไม่ระเบิด
เดี๋ยว
ทำไงล่ะทีนี้
เดี๋ยวมันใจเดียวเอง
เฮ้ยเฮ้ยระเบิดเรารู้เรื่อง
เดี๋ยวมันตีข้ามประตูไม่เป็นไร มา
เอางี้ก็เปิดประตูแล้วล่อเต้ไปเลยอ้า อ้า อ้า เอา
เอา บ้าน
รู้เลย
บ้าน
ซ่อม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  ไหนไหนนะ
ขนแกะ
เอา
ยับเยิน
แล้วค่อยมาซ่อมกันทีหลังก็ได้ครับ หาตรงนี้นี่ เออ แหวงเลยเว้ย
ไป
creeper ถ้วย
ไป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 เข้าบ้าน
เขาว่านะครับ ต้องเข้าประตูประตูอยู่นี่นะฮะ
เขาวงกต
นี่ก็บ้านข้าวเจ้าบ้านน้องผมนะครับ ดูชื่อดูชื่อ ข้าวเจ้ารูมมีป้ายทะเบียนด้วยครับ นี่ทะเบียนบ้านนี่คือห้องอาหารนะฮะ มามามาถึงแล้วก็กินเลย
หมดแรงอย่าง creeper
มาไปกับ creeper นะครับ นี่ห้องนอนนะครับ เหมือนเขาวงกตเลยถ้าดูจากข้างบน
ห้องน้ำ
นี่ toilet โอ้
ไปกินเถอะ
โอ้ย บวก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 
โอ้มีห้องเก็บของครับ
เก็บของถอยดิ
เจอสมบัติแล้วครับ
มีอะไรบ้างครับมี
เจอสมบัติแล้วเปิดกล่องใหญ่ครับ
อ้า นี่ยึดเลย
เพชร ยึดครับ ดาบเพชร
ยึดแล้วยึดแล้ว
<laughs> รวยครับ
ไป หมดแล้วนะครับมีแค่นี้แหละครับ
ล่าขุมทรัพย์บ้านเพื่อน
เออผมลืมพาดูรอบๆโรงแรมอะ
อลังการครับ
ผมว่ามันแปลกๆนะครับประตูมันไม่อยู่ตรงกลาง
โอ้ผมดีไซน์
โก้ครับ ก่อนจบคลิปเรามาทำอะไรกันไหมครับ
อืม
เรามาเล่นอะไรกันไหมครับ อันนี้เรา <laughs> ตาย อ่าขอจบคลิปเพียงแต่แค่นี้นะครับขอบคุณที่ติดตามดูมาตลอด ตั้งแต่คลิปแรก ไหมครับ อี พี ศูนย์นะครับ คนดูทะลุร้อยแล้ว เย้ ขอบคุณจริงๆครับสำหรับคลิปนี้ก็ ขอบคุณครับ เอ๊ตีอยู่ได้ผมลื้อนี่